เจ๊
อืมเจ้าของบ้านนอกแล้วก็เสียตัวกันนะหาซื้อเสียกันนะ
สวัสดีเจ๊ว่ามันสิได้เงินมื้อนี้เห็นว่าเจ๊
จ้า จ้าแสดงขึ้นมานี่ละหมดจุดท้ายละ
<laughs> ครับสวัสดีครับเจวอสวัสดีครับ
จ้า
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาตามตัวเลขนะครับผมที่ว่า
โค้งสุดท้าย
พระบวชใหม่ไปนอนอยู่ในโบสถ์แล้วผีมาบอก
เออ เขาเป็นจังได
อ่า
เออ
ก็เขาจังไดเลขคักแค่สองหนึ่งมาหันเพิ่นเพิ่นบวช
จัก
สองสองหนึ่งเลยนะ
อีหยัง ฮะ
เพิ่นบวชเขามาบอกเพิ่น
เพิ่นบวชอีหยังเพิ่นคือได
บวชบา
เพิ่นบวชบาบวชบาบวชบาสี่คน
บวชฟ้าบวชบุญบุญไว้บ่
บวชบนบนไว้แล้วได้ไปบวช
โอ
อืม
บวชไว้แล้วไปบวชแก่ให้เพิ่น
้ ครับ
ค่ะ
ไปนอนอยู่หันเพิ่นเลยบอก
อืม
ว่า สองสองหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวขอค้นหา
นั่นล่ะ
สองสองหนึ่งเลยบ่เจ๊
ก่อน
เออ
อืมได้ยินข่าวมาว่าเจ๊ก่อนที่จะไปฟังตัวเลขเนาะเอาความฝันเจ๊วอก่อน
รอบแรก
เจ๊วอเจ๊วอฝันว่ายังไงครับผม
จ้า เกกับฝันว่าขึ้นนี่ฝันเสียงฝัน ไปเฮ็ดขนมเพิ่นโอ้ไปตะใหม่หมอไปตะใหม่ สองถาดอร่อย
อืม
ไฟไหม้ขนม
อืม
ไฟไหม้ขนม
เสียง เสียงแล้วฝันว่าฝันว่าไฟใหม่ขนมสองถาดว่าใครมันเป็นศูนย์สองสองศูนย์เจ็ด ไฟมันใหม่ครับ
ศูนย์บ่บัดนี้
ข่อยเสียงมันขึ้นไหม
ศูนย์แห้งบ่ในฝันศูนย์บ่ไฟไหม้หม้อสิ
เพราะศูนย์มันใหม่ขนมเขาใช้ว่าขายมันใหม่
ครับ
ขนมมันใหม่
อัน
มัน
บัดนี้อันเจ็ดห้าห้าเก้าห้าห้านี่เก้าหกหกเจ็ดหกหกที่แรกนี่ผู้ใดมาบอกค่ะเจ๊
มาบอกก็ว่าบวชละมันบวชสีกออกมามาบอกข่อย
โอ้ยเจ๊
อืมอืม
งวดนี้น่ะ
เออมันบอกข่อยตัวนี้ละ
ชุดสามตัวว่าสิ
เย็ดหาหาเจ็ดหกหกมันบอกข่อยบอกกันบวชมันถือมันมาบอกข่อยก้อนตะผุดอ่ะ
อื ม
แต่มันปลอดอืม
แต่ตองวดเนาะ เพิ่นว่าอัน
อืม
เจ็ดห้าห้า
เออ
เก้าห้าห้าเด้เจ๊
นั่นละเก้าหาเก้าจันก็เป็นผู้เฒ่าเป็นเก้าเก้าหาหามันว่า
ฝันเพิ่นจังเพิ่นฝันจังไดก่อแต่ตองวด
มันฝันว่า พอเพิ่นหน้านอนเฮี้ยกับผู้ชายสองคน
อืม
พอเพิ่นซื้อว่าจันมันว่าจันมันก็ว่าจันว่าจินจันเป็นเจ็ด
อ
ครับ
ื
พอเป็นผู้เฒ่ามันเลยแปลให้ว่าเก้าแน่พอมันเฒ่า
ม อืม
พอมันเฒ่านี่มันเลยว่าน้ำเก้า เก้าหาหาเจ็ดหาหามันว่า
อืม อืม
ข้อยก็เลยว่าแปลว่าหาหาหกหกผู้ชายเป็นครูนั่น
อืม
นั่นละ ไป
บาดนี้มื้อ
มันคือ
มื้อคืนนี้เด้
คือก่อนข่อยไปย่างไปหันเขาเขาว่ารถเขาดังตีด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  มันเป็น แปดเจ็ดศูนย์เลขเบอร์เขารถเขาน่ะเขาเอาไปเสี่ยงมันก็นะวะ
เออ
อ่า
ห้องสองมือแล้วเอ๊ะติดติดติด ข่อยเสี่ยงมึงแล้วผันฝันว่าได้เมียนขี่เขาเมื่อคืน
โอ้
ได้เมียน
<laughs> ข่อยเออ
เขา มัน
เนี่ยขี่ร้านโอ้ยแม่กูสิบ่เสียเงินซะบ่น้อนี่เนาะ
เอาเขาได้โชคตาเจ๊
ก็ได้โชคตัวได้เมียน
เด้ข่อยก็บ่กล้าซื้อ
เออ
ได้ของเขาไหม
ดอก อืม
เสี่ยงตัวใดก็
อืม
เสี่ยง
ศูนย์เจ็ดแปด อะไรนะ
แปดเจ็ดศูนย์ข่อยเสี่ยงอืมแปดเจ็ดศูนย์เนี่ยข่อยฝันว่าได้เมียนขี่ข่อยบ่กล้าซื้อนี่
แปดเจ็ดศูนย์
อืม
ข่อยอยากเสียเงิน
โอ้
<laughs> นอนเมียนขี่เขา
แปดเจ็ดศูนย์นะเจ๊เนาะ
อืมตัวนี้ละ
โอ
อืม้
ก็เลยฝัน พอเสี่ยงตัวนี้เลยฝันว่าเมียนขี่ส่วนนั้นบ่เป็นหยังนี่ส่วนนั้น
อืม
เออ
เออฝันดีอยู่อันนี้ฝันเมียนขี่
พันเอามาเสี่ยงเมื่อคืนนี่
อืมเขาว่าจะเก่งๆผู้เดียวนะ
รถห้องติเจ้
ว่าจะไม่บอกใครแล้ว
ว่าจะบ่บอกไผว่าเสียวลอยผู้ลอยเพราะขึ้นเมียนขี่ก็จะบ่เสียเงินบ่สนอง มัน
เสียดอก
ผู้ละคนที่ภาพฝันจังซี่เขาพันได้
เอา
อืม
เงินเด้
เขาได้เงินเนี่ยเจ๊
ได้ตัว
ข่อยบ่คือหน้าที่ข่อยญาติข่อยเสียเงิน
อืม
เคยฝันแบบนี้ไหม
บ่เคยฝันฝันแบบสิว่าแต่เสียเงินโลดข่อยบ่กล้าซื้อ <laughs> เพราะว่าข่อยเป็นผีบ่ถึง ลัทธิ
เออ
ย่านผีบ่ถือ
ข่อย อืม ลัทธิเขาพันได้เงินเด้คนละคน
อันรถมันเป็นหยังมันจังห้องค่ะ
รถมันอยู่ซื้อมันก็ห้องดังเอ๊ะ
บ่มีไผสู้นบ่
บ่มันดังเต๊ะเต๊ะสองมือแล้ว เขาไปบอกอือ
ตีดตีดเด้
พอแล้วเอามาเสียงเบิ่งบัดนี้
ครับ
ก็สิไปหยอดจักสิบบาทที่ดอกก็บ่กล้าคัก บ่อยากเสียเงิน
แปดเจ็ดศูนย์เหรอครับเจ๊
เออแปดเจ็ดศูนย์มา
ตัดเอาสองตัวตัวเจ้
เออข่อยสิมักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ กับสองศูนย์ศูนย์สองเขาสิมักส่วนน่ะมักหลาย
อืม มักหลาย
อืม ยานมีศูนย์ด้วย
ยานมีศูนย์ป่ะเจ๊
อืม
งวดนี้เนาะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดอยู่
อื
ดังตีดตีดได้บ่รถ
ม
มันดังติดติด
รถผู้ใดก็จ้า
รถเทียนอีน้อยน่ะนะอีน้อยขายของน่ะเขาไปืหันเขาไปซื้อของ
อ มเจว่าไปเล่นน้ำเพิ่น
ไปน้ำเพิ่นเพิ่นว่ารถเขาดังสองมือแล้ว ว่าเคยโศกเดี๋ยวเขาว่าข้อยเคยไปเอาน้ำเพิ่นมันมันโศกไหม
อืม
คอยไปเอาอีกว่าเลยว่าเสียงมามันแล้ว ฝันว่าได้เมียนขี่
อื
ฝั
<laughs>
ม
นเกี่ยวเขาอยู่บนขึ้นคือกัน นั่นล่ะ ท่านไปซื้อหรอก แปดเจ็ดศูนย์ อาจจะไปซื้อจักสิบบาทห้าบาทที่ดอก
แปดเจ็ดศูนย์
ครับ แปดเจ็ดศูนย์
เลขงามอยู่เด้เจว่า
เอาแล้วแล้วทีนี้ พระที่บวชใหม่ เขามาบอกหรือยังครับเจ๊
เขาบ่บอกอยู่นี่
อ่า
เขาไปอากับบ่มอื่นเขาบ่บอกผู้ใดมิดซีรีอยู่
ครับ
ถามบักคนมาบันย่างเขามันก็บ่บอก
นี่นี่ เห็นแต่ว่าอันเขาไปซื้อกันตัวใดก็เข้าไปซื้อกัน
นั่นล่ะอืม อืม แปดเจ็ดเขาไปซื้อ
อืม โอ
คือคือดังที่สุด้แล้วในบ้านเรานี่คือแปดเจ็ด
ล่ะ ใช่
เขาไปซื้อเขาบ่บอกแต่ว่าเขาไปซื้อแปดเจ็ด
เขาบ่บอกเฮาเขาไปหาซื้อเอาเขาบ่บอกเฮาเขายันเฮาได้
อ๋อ
เขายันเฮาได้เงินเขาอักเอาเขาไปซื้อไผซื้อมัน
<laughs>
เขามิ่งอยู่นั่น ถามบักมันมันขายมันก็บ่ว่ามันก็
เออ
บางหันเขาถือผู้ละจักแสน
ครับ
คนละสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแต่บักมันบัก้มันมาขายข่อยมันก็ว่า
โอ
มันมัก เจ็ดห้าห้าเจ็ดหกน้ำข่อยอยู่มันว่า
โอ้
ครับ
อันผู้นั้นน่ะ
อืม อืมมันว่าเขาบ่บอกมัน
เขามาบอก
มันรักตัวนี้มันว่า
แต่ว่าเลขนี้คือดังที่สุดในบ้านแล้วคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี้
อืม
ใช่ใช่มันหัวก็สิบอกเด็
โอ
มันมาบอกข่อยข่อยมาเสียงมากเลยขึ้น
้
เขาซ่ากันอยู่หมองขาย
ครับ
เขาซากันล่ะเขาบ่บอกเฮาถ้าอักซื้อไผซื้อมันตัวไผตัวมันนะ
เลข เขาซ่ากันหมองขายเลขมันบ่ <laughs>
เออเขาก็บ่บอกเฮา บางมันขายมันก็จะบอกข้อแบบจะขายอะไรเงินเนาะมันบอกมันก็ซื้อตัวเดียว
เออ
นั่นล่ะ
เจ๊ว่ามักตัวใดค่ะบัดนี้ ส่วนตัวเจ๊ว่า
เจ็ดห้า โอ้ยขอละมัก ขอละมากกันเจ็ดศูนย์สองศูนย์นี่ข่อยมัก
โอ้อันป้าจะใส่เจ็ดศูนย์สองศูนย์นี่
เจ็ดศูนย์เขาเขาเสี่ยงไว้เมื่อคืนนี่เด้ไว้เสี่ยงเขาได้หมื่นขี่ กับสองศูนย์เขาฝากขนมข่อยมัน มันใหม่หมอมันมันอะไร สองถาบไหมเขาจะแบบมีศูนย์อยู่เขาว่า
อืม ก็นี่เด้ตรงทะเบียนรถพอดีเนาะ
ขึ้น เออนั่นล่ะทะเบียนรถ
มักสองศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์ ของเจว่ามาเก้าหาเดจ้ามักบ่
มากอยู่เอาโลด
อ๋อเจวงกลมใบแต่แรกๆเนาะเก้าห้านะคะ
อืม เออ เขาบอกข่อยบุเศร้านี่มาบอกข่อยบุเศร้าด้วยไปตัวหนึ่งครับเจ้าจะเอาเซ่บ่
นี่ยังล่ะ
ตัวไหนตัวไหนเจ๊
ตัวไหน
หาสาม
มันมาจากไหน
เขามาแต่ใส
เขาเอามาให้ข่อยบุเศร้านี่ข่อยไปซื้อมาแล้ว
เอา
ข่อยไปซื้อเนี่ยอีนางข่อยไปซื้อเนี่ยอีนางข่อยไปเอาแล้ว
เพื่อ เอา เอามาแต่ใสเลขนี่ห้าสามนี่
ตัวเดียว เขาฝันนั่นทะเบียนรถเขาเขาไปซื้อรถมา
อื
ครับ
มเขาซื้อรถมาใหม่
เออเขาซื้อว่าทะเบียนมันว่าสี่ห้ามันไปซื้อมาแล้วเป็นหาสามมันนี่ หาสามตัวเดียวของมองเนี่ย
ครับ
นี่ละ
เขาฝันบ่
ว่าฝัน ไปซื้อมาแล้วไป
โอ้เขาซื้อรถมาใหม่
อืมเขาไปเสี่ยงเขาฝัน
ห้าสามตัวเดียวมุ่งมั่ง
อืมเขาฝันแล้วไปซื้อมาเป็นเลขหาสามรถมาเสือมา
อื
มันฝันแม่นแม่นนี่
อืม
ม
เขามาบอกเขาไปเศร้า
โอ้เดียวเนี่ย
อืมตัวเดียวนะ
เอาเลขลับเจวอ
เรียกรับราคาสามใครตัวเดียวราคาเดียวนั่นล่ะ
จะยกอืม
เรียกรับของข่อยตัวหาสามนี่ล่ะ
อืม
ของข่อยผู้เดียวข่อยเอาผู้เดียวเขาเศร้านี่
อักเอาคนเดียว
ยกกล้อง
หากับผู้เดียวสนิทนี่
เลยบ่เจ๊ โอ
ข่อยบ่ไปน้ำโมดอกเขามาบอกข่อยไปเศร้านี่
้ อ๋อ
เขาได้หาสามตัวเดียวนี่ เขาจะเรียนหาสามตัวเดียวร้องข่อย
เดี๋ยวนิ่งๆเจ๊วอถอยหลังไปนิดนึงครับถอยหลังไปสักหน่อย
อืมเขาจะหาสามข่อยแล้วตัวเดียวนั่นล่ะ
ไม่ ไอ้ไอเนี่ยถอยหลังไม่ใช่ตัวเจ๊นะ
เจ้าที่ถอยกล้อง เออถอยกล้องใส่แล้ว
เออเขาจะหาสามนี่ล่ะ ไปอาเก่าผู้เดียว
<laughs> นี่บอเลขรับหาสามตัวเดียวเขาฝันแม่นบ่เจ้านี่
เออ
เจ๊
เออเขาฝันแม่นไหม
โอ้เจ๊ อันนี้เลขสูตรหรือเลขฝันครับเนี่ย
อันนี้เลข
มันเด็กเขานำเนี่ย
เลขเขามาบอก
อืม
เลขเขา
โอ้มัน
รถเขา
มันได้หลาย
โอ้
รถเขา
แต่ว่าเน้นในวงกลมนะ
เออ
เน้นใน
ซื้อ
ก็
วงกลมเลย
ไผ่ตัวไผ่ตัวมัน
อ๋อมันมันมีหลายอาจารย์มาเจ๊
หลายอาจารย์ไหม
มันหลาย
โอ้โห
อาจารย์มาบอกว่าหลายคน
ผมผมตกใจผมคิดว่าเลขสูตร
ว่าแม่นสูตรได้เลขเขามาบอกไข่เรื่องหาสามเนี่ย
บัดนี้ เขาหันถือกันบ่เจว่าเขาถือดูกันบ่
เออ เขาถือดู
ผู้มาบอกนะ
เขาถือดูเขาแล้วเอาเขาไปเศร้าเขาไปเอาให้นั่ง
อ
หาสามนี่เขาถือืมาจากงวดแล้วนี่เจ้านี่
ม
โอ้ยเขาฝันแม่นถือทุกหวดที่นั่ง
ป๊า
ดวงเขาได้มันดีซะอือเขาเลยมาบอกข่อยไปเศร้า
ถืกทุกงวด เจ้เลยอดบ่ได้
อดบ่ได้เขาเลยไปกดเงินมาได้หน่วยก็เลยไปเต็งก่อนซะ เอาตัวเดียวเนี่ย
เอออดบ่ไหวแม่นบ่เจ้
เออละอดว่าไหว
เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ
เอาเลยว่าติ
จะเป็นแนวทางไปตรงนั้นเนี่ยหาสามกันแล้วเนี่ย เนี่ย
อื
ห้าสามเจ้ทื่นไว้
ม
เออ
หลาย
เลขย้ายรัดมาหาสองเลขไฟหาสามเนี่ยเขาว่าบอกไฟ
เขาได้สู้งวด
ได้จุหวดเนี่ย
ครับ
บ่มีฟิวเนาะ
เขา เขาแม่นแม่นนะวะ
โอ
นี่หาสาม้
คักคัก
ให้ได้เงินเอาตัวหาสามไปเด้อ
อืม
ครับผม
เก่งๆเนี่ย
<laughs>
อ
ได้
ยังเจ๋งเลยนะเจ๊เนาะ
ื
เออหาสาม
ม
เอาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความฝันนะครับย้ำนะครับเป็นความ
แนวทาง
อืม
ฝันนะ เอฟ ซีเนาะไม่ใช่เลขสูตรนะครับผม
อืม ให้ได้สูตรด้วย เลขพระเลขพระเลขพระเนี่ย
จ้าเป็นแนวทางเนาะจ้า
อันนี้เลขรถมันดังหรอก
ครับผม
เอามาเสี่ยงเราเขาเมียนฉี่เขาเลยว่าเอาหลาย เขาเลยมาเอาหาสามนี่เขาว่าเมียนเกี่ยวเลยเขาว่าบอกไป ตัวนี้ก็เลยจ้า
เอาขอบคุณเจ๊วอนะครับสำหรับแนวทางนะครับ
จ้าค่ะโค้ง
เอาวันนี้ค่อย
จ้า
สุดท้าย
ขอให้เฮงๆเนาะ